คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยแม่หน่อยพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมเมื่อนี้นะคะ แอดกะจะมาตามตัวเลขแนวทางจากปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องมลทกาญพารวยและแม่หน่อยพารวยได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะงวดที่ผ่านมานะคะ ปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองเพิ่นก็ให้ล่าง เก้าสอง ตรงๆเลยเนาะค่ะสำหรับงวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้กลับมาเบิงมาฟังนำกันนะคะท่านผู้ชมว่าปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองเพิ่นจะมีตัวเลขตัวใดเป็นแนวทางให้นะคะ
ฮัลโหล
จ้าหวัดดีจ้าปู่
เออ
ปู่เป็นจั่งใดเนาะจ้าสำบายดีบ่ค่ะ
<coughs> สำบายอยู่
โอ้ช่วงนี้โทรหาปู่บ่ว่างบ่ค่อยติดเนาะจ้าปู่
<laughs> อันอันอันนี้มันมันมันเบอร์ไผหน่อย
ปู่บ่ว่างบ่ค่ะ มลทกาญพารวยไม่หน่อยพารวยจ้าปู่
โอ้มันจัดการเนาะ
ค่ะ
ถ้าได้น้ำปูเสียไปนี่หัวนี่
บ่จ้าปู่เพราะว่าปู่โทรมาตั้งแต่ตองวดแล้วบัดนี้
ถ้าไปต่อไป
ปู่ว่ายังบ่ทันได้เดี๋ยวรอก่อนพอโทรกลับไปบัดนี้สายปู่ก็บ่ว่างแล้วก็บ่ติดจักเที่ยแหมค่ะปู่ของกะติดมื้อนี้ล่ะจ้า
เออพูดพูดปิดปิดโทรศัพท์ไว้ตัวมันมันมีเงินแล้วก็พูดให้ปิดไว้นะ
อ๋อคนโทรหาปู่หลายบ่จ้า
โทรศัพท์ผู้ห่อนเลยปิดไว้เลยเป็นบางครั้งบางคราว
<laughs> อ๋อ เพราะว่า
มื้อนี้ท่านที่ของเขาก็แล้วก็นางมาหอดเนี่ยมาหอดก็เลย เลยเลยได้ยินเสียงโทรมานี่นะ
ค่ะ ค่ะปู่ เอฟ ซี เพิ่นโทรมาบอกให้ตามปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองให้หลายแม่จ้า
เออ เดี๋ยวว่าเป็นหยังดอกเขาเจ้าก็ เขามาหลายเขาเจ้าถือเขาเจ้าโอนกับบัญชีก็มีอยู่
ค่ะเพราะว่าตัวเลขของปู่ปู่ให้ล่างมาเก้าสองตรงๆเลยเนาะจ้างวดที่ผ่านมา
เออมันเลยมันเลยตรงมันก็เลยเป็นหยังบุญอยู่ดอกเนาะ
ค่ะปู่
เอาจังสี่เด้อบาดนี้เด้อ
จ้า
ผู้ก็สิปล่อยไปตามที่ว่า มันมันมันมาให้ละสามตัวแม่เลขกุมารทองตัวหนึ่งมันเบ้าแม่วันที่ยี่สิบแปดมันจังสิเบ้า
อ๋ออันโต ไอโตที่เคยให้ก่อนน่ะเพิ่นกะเพิ่นให้มาแล้วเพิ่นบอกมาแล้วแม่นบ่ค่ะ
อันตัวแรกควานชุดสามสามตัวแรกก็เพิ่นให้มาแล้วล่ะได้อยู่หมื่นได้อยู่ยังไม่ทันได้ ชัดเจนกับวันที่ยี่สิบแปดเพิ่นว่านะ
อ๋อ ส่วนได้ก็ได้มาแล้วแต่ว่ากะสิบ่ทันชัดเจนปานใดต้องรอถ้าอยากให้ชัดเจนก็ต้องวันที่ยี่สิบแปด
เออเอาเอาเอาไปกวนบ่ต้องรอไปกวาดปล่อยไปกวาดเลิกก็ได้ว่าเป็นหยังดอก
จ้ะ จ้ะเพื่อเพิ่นอยากหาหยิบจับลอตเตอรี่ครับปู่
เอาผู้สิบอกเตรียมตั้งกล้องรถ เตรียมตั้งกล้องปล่อยไปเลยว่าเป็นหยังดอกว่าถือก็ถือว่าถ้ามันหรือกระยาหัวมันถือมาหลายงวดแล้วเนาะ
ค่ะมันก็มีเขาไม่หลุดเนาะค่ะปู่แต่ว่าตัวเลขของปู่มัน
นั่นแหละผู้ก็โดยมากผู้ก็บ่อยากบอกดอกห้าเสียมันบ่แม่นเลยวางสินะเอาสิเด้อ เอาเขียนเขียนไปเลยเอาเอาเอาตั้งกล้องไว้รถ
จ้าปู่
มนตการพารวยเนาะ
ค่ะ
ช่องนี้เขาจะติดตามหลายส่วนละขึ้นมนตการก็ได้ข้อสองเขาจะพวกกันกรุงเทพพวกกันเนี่ยพวกสมุทรปราการพวกบุรีรัมย์เขาจะเขาจะติดตามอยู่
อ๋อจ้าเพิ่นโทรหาปู่บ่ค่ะ
ก็มาบอกอยู่ว่ารับจากมนตการกับรับจากกันกับรับจากกันในไอ้ไอ้
เฮฮารัดบันนี่บ่ค่ะ
น้องไบโอเออคนรับจากสายสายมนตการเขาจะรับอยู่
ค่ะ
เอาจังสี่เอาเอาเอาเริ่มเลยบัดเนาะ
จ้าปู่
อันสามสี่เก้า
สามสี่เก้า
ห้าเจ็ดสาม
ห้าเจ็ดสาม
เออเจ็ดสองห้า
เจ็ดสองห้า
เออแปดศูนย์สองเนี่ยมันสามตัวแรกคนไหน
แปดศูนย์สอง
แล้วก็สองตัวด้วยวันเด้อ
สองตัว
สองตัวนี่เพิ่นให้ว่าเพิ่นว่าล่างได้เพิ่นว่านะ
ล่างเนาะค่ะปู
เออสามแปดกับหนึ่งเก้า
สองตัวล่าง สามแปดกับหนึ่งเก้า
เออตัวกันเพิ่นตัวกันเพิ่นกันไว้เจ็ดแปด
กันเจ็ดแปด
เออคิดแค่นั้นละ
อ๋อ อันนี้คือสามตัวเพิ่นให้มาก่อนเนาะจ้า
เออเป็นมาก่อนแต่องค์มันก็องค์หนึ่งเพื่อนในเราอยู่ถือผู้ให้บางหันละเลยรัดมันใบผู้สื่อผู้ก็ไว้ซื้อที่บ้าน
อ๋อ
มันว่าเดี๋ยวว่าต้องให้ผู้ซื้อดอกบอกว่าเพิ่นก็ได้ดอกเพิ่นยังวางแต่เนาะก็เลยว่าซื้อเลข
โอ้เพิ่นบ่ให้ปู่ซื้อเพิ่นให้ปู่บอกกะบอกบุญ
ให้บอกให้บอกคนคันผู้บอกคันผู้ซื้อนี่มันว่ามันว่ามันสิบ่ถือคนว่าสิบ่บอก
ค่ะ อ๋อจ้า เดี๋ยวค่ะมี
มันสิเป็นซั่นแหละเออก็เลยบ่ซื้อหัวทั้งกันคันคันไม่ให้ผู้ซื้อว่าผู้ใดบ่น้อย
อ๋อ <laughs> เพิ่นให้ปู่เป็นอันเป็นสะพานบุญจ้าปู่
ผู้ซื้อจังหวัดงวดก้อนละผู้ซื้อตั้งแต่สามเก้า <laughs> มันก็ได้มาหลายงวดละเนาะมันหลายงวดละเนาะ
ค่ะ
มันก็เลยมาหลุดตอนตอนสามเก้าแล้วมันออกสามหกกันนะ
แต่ว่าคันผู้ใดกลับเก้ากับหกเนาะค่ะ
ก็แปด
ปู่ก็จะถูกนะคะ
เออก็แปดสามผู้ใดก็พอแปดสามอยู่ทั้งทั้งมันก็ออกถ้าว่าแมนซ้ำนี่แปดเก้ากว่าคนก็ถือมันก็ต้องมาเก้าสามสามเก้าหนึ่งบาทมันก็เลยบ่บ่ถือกันนะมันก็เลยออกแปดหกกันนะหมดพอหกแปดเนี่ยมันก็กลับไปกลับมาเลยแล้วเสียเขาหันเลยบ่ซื้อแล้วเก้าสองเลยบ่ซื้อ
ครับ จ้ะแต่ว่าแต่ว่าเข้าตรงคักเนาะค่ะ
จะเลยถึงเขาเลี้ยงละ
ปู่ว่าให้ล่างล่างเก้าสองก็ตรงเป๊ะ
เออบอกล่างตรงๆเลย
จ้าวันนี้ เอฟ ซี เพิ่นกะให้ตามปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองให้ตามปู่ฤาษีร่มโพธิ์ทองเนาะค่ะ เพิ่นก็รอ
ครับขอว่าเลี้ยงดอกลาว่าเลี้ยงดอกเออมันมีแต่เขามีรุดเนาะ
ค่ะปู่
กันมันก็ต้องคอยว่าอีกกันอีกเที่ยนึงของหาหมุนใหญ่ดอกทางเสียมันก็ชัดเจนนะเสียก็บ่ชัดเจนของบ่ฮู้ถามบ่เห็นถ้าวาสนาเฮามีก็ถือกันละเนาะ
ค่ะ มันอยู่ที่ดวงน้ำเนาะค่ะ ปู่
ที่จะดวงน้ำมาคนก็ได้ไปบ่ซื้อก็มี
แม่นค่ะ ปู่เว้าใส่
อยู่บ้านมันเห็นผู้ออกผู้มันของอาจารย์เข้าที่
ปู่เว้าใส่แอดแอดมินบ่นี่ค่ะ
เก้าสองกันนะ
ปู่เว้าใส่แอดมินบ่นี่ค่ะ ได้ไปบ่ซื้อก็มีนี่
เออ แล้วหันปูขึ้นห้องกระจายข้าวด้วยอยู่บ้านปูเนี่ย
โอ้
บ่ถือสลักมั่ว
ปาดบอกค่ะปู่
สมบัติถือกระจมน้ำก้นนี่บ้านว่าปูเล่นบันว่าขึ้นห้องกระจายข้าวบ่เห็นได้เนาะได้ยินหมด สามบ้านพุ่นน่ะ
จ้า
เด่นเก้าสองล่างเลยแม่
มุ
คุ้ณถือเขาเจ้าก็แล้วนี่เขาก็สอบหมดแล้วห้างคนก็ได้
ย ค่ะ แต่ว่ามันก็อยู่ที่ดวงนำเนาะค่ะ ปู่คือว่าล่ะบางคนได้แล้วก็
อยู่ที่ดวงน้ำ บ้านเฮาว่าถือกะลาอยู่หุ่นบ่อก็มี
ค่ะ
ช่วงแล้วนี่เขาก็สอก็มี
ค่ะ โอ้มันก็
แล้วมีคนโอนเงินของบัญชีตู้ก็ รวมแล้วก็ประมาณจักสองหมื่นนี่แหละเดือนรวมแล้วผู้ละสองร้อยสามร้อยผู้ละห้าร้อยผู้ละพัน
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวว่าเป็นหยังดอกว่าเน้นตัวนั้นดอกแล้วก็สตาร์ให้มันดอก
อันเพิ่นร่วมทำบุญกับปู่เนาะค่ะน้ำใจน้ำซ่ากาแฟ
เออว่าว่าได้ไปเน้นว่าเอาเงินมาเด้อจังซี่บ่บ่ได้ว่าดอกตามแรงศรัทธาไผมันมันเฮาว่าถึงหวยเฮาก็ท่านได้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ผู้กำลังสิสร้างอยู่ดอกเดี๋ยวบ่ทันเปิดสำนักดอกเปิดท่านได้เดี๋ยวนี้ก็ก็นี่ก็ยากอยู่
จ้าปู่คันปู่พร้อมให้
เอา เอาจังซั่นละเอาจังซั่นละ
จ้าปู่พร้อมเปิดสำนักกะขออนุญาตไปหาปู่อยู่ที่สำนักปู่แน่เด้อจ้าให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เห็นนะคะ
เออให้มันพร้อมกันผู้พร้อมผู้เสมาดอกมาหมดส่วนคณะอันละ
จ้าค่ะปู่
ผู้พร้อมก็เดี๋ยวนี้ผู้ก็พร้อม
ปู่ขอทวนตัวเลขนะเด้อจ้าปู่
เออเอาเอาวางดูว่า
สามตัวเนาะค่ะ มีสี่หางเนาะค่ะปู่
เออ
มีสามสี่เก้า ห้าเจ็ดสาม เจ็ดสองห้า
ฮะ
แปดศูนย์สอง
ว่าไม่สนามที่วางกัน
ค่ะ
สามสี่เก้าเป็นบ่
ค่ะ
สามสี่เก้าห้าเจ็ดสามบ่
ค่ะ
เออเจ็ดสองห้านั่นบ่
จ้าแม่นค่ะ
แปดศูนย์สองนั่นบ่
ค่ะแม่นค่ะปู
เจ็ดสองตัวตัวเลยแน่บ้านนี่
สองตัวล่างเนาะค่ะสามแปดกับหนึ่งเก้าค่ะ
สามแปดกับหนึ่งเก้าเนาะ
ค่ะกันเจ็ดแปด
ตัวกัน ตัวกันเจ็ดแปดเด้อ
จ้าปู
ถูกต้องเนาะ
ค่ะการ
เอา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 โชคดีโชคดี
สรุปโค้งสุดท้ายกับกุมารอีกตัวหนึ่งคือวันที่ยี่แปดแม่นบ่ค่ะปู
วันที่ยี่สิบแปดเดี๋ยวมันคือเด่นอีกตัวหนึ่งหมดแบบนักยี่สิบแปดคือเด่นให้เลย
จ้า
ถ้าคุณนี่ก็บอกเขาจอยเขาจอยไปจับลอตเตอรี่ไว้
ค่ะปู
บ่ถึงนาก็ต้องถึงหลังซุ่มเนี่ย
จ้า ปูถ่ายคลิปแล้วปูให้พรกับ เอฟ ซี นะคะ
เออ เอฟ ซี ทุกคนเด้อทุกค่ายทุกคณะที่ติดตามผู้นี่ขอให้มีความสุขความเจริญ ขอให้ได้ลำลำเรื่อยๆให้หายหนีหายสิน เดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวก็เป็นนางบุญในคนนิยมสมพรลูกทุกคนทุกคน เอฟ ซี ตัวไหนติดตามทุกคนติดตาม เอฟ ซี ของมลทกาญก็ให้ลำลำเรื่อยๆเด้อ สาธุสาธุ
ค่ะ ปูกราบขอบพระคุณปูหลาย ๆ เด้อจ้าที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางให้กับ เอฟ ซี แฟนช่องมนทการพารวยแม่หน่อยพารวยและทีมงานนะคะ
เออที่จริงคือผู้ละปิด เออผู้เลยปิดไว้ว่ามันมันมันมาจากสารทิศต่างๆส่งคำมาขอโดยตรงกับหลาย
กับ ค่ะ
บริษัทเอฟซีกับหลายอันนั้นผู้ก็เลยว่าปะ แต่ไหนแต่มันมั่วอะไรมันก็เลยเป็นการเสียหายสมมติว่าปิดโทรศัพท์ปิด ปิดปิดอยากซื้อมืออะไรเป็นอย่างไรอย่าง
จ้า
เรื่องบ่มีเวลาว่างไปเรื่อยๆมันตู้ก็ได้ไปเรื่อยๆเขาเจ้าม่วนแต่ตีมันเจ้าก็จ้าคือเจ้าผลไปยกบ้านเขา
ค่ะ
ว่านก็ไปเจิมลงสีลงยังเขาเจ้าคน เจิมบ้านไหมเขาอยู่ห่างเกินก็ยิ่ง
ค่ะ
เลยว่าใครได้อยู่บ้านผู้ใดหยิบมาถ้าเป็นผู้ป้อมผู้ใดมาอยู่ดอกมาหาอยู่ดอก
จ้า
เอาเราจะสั่นแล้วจะเลื่อนเด้อคนเจ็บใหญ่เลยคนไก่ใหญ่นี่เลย
ค่ะปู ค่ะ สาธุ สาธุค่ะปู ขอบคุณค่ะ
ตลอดครอบครัวคนละตลอดครอบครัวทุกๆคนคนละเด้อ
จ้า สาธุสาธุค่ะ
ลำลำเรื่อยๆ เจริญเจริญเจริญสุขีสุขีเด้อจะตังใส่เอ้ย
จ้า ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ